สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำมื้อเช้าง่ายๆสำหรับคนรักสุขภาพกันค่ะ เฟรนช์โทสต์เมนูนี้ทานในตอนเช้าอิ่มได้นานเลยนะคะ มาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ใช้ไข่ไก่2ฟอง จากนั้นใส่นมไขมันต่ำ4ช้อน หรือจะใช้เป็นนมอัลมอนด์ก็ได้นะคะ ส่วนผสมมีเพียง2อย่างเองค่ะ ตีผสมให้เข้ากันนะคะ วันนี้เราจะทำขนมปัง2ชิ้นนะคะ สำหรับสาวๆขนมปัง2ชิ้นก็อิ่มได้เลยค่ะ พอตีเข้ากันดีจะไม่เหลือเศษไข่เลยค่ะ เสร็จแล้วมาเตรียมขนมปังกันค่ะ ขนมปังที่ใช้เป็นขนมปังธัญพืชนะคะ เราจะใช้2แผ่นนำไปชุบกับไข่และนม วางขนมปังลงไปให้ชุ่มๆแบบนี้เลยค่ะ ชุบให้โดนไข่ทั้งสองด้านและแผ่นที่2ด้วยนะคะ ชุบให้ชุ่มฉ่ำแบบนี้ก็จะทำให้ขนมปังนุ่มขึ้นค่ะ พอชุบเสร็จแล้วเราจะพักไว้สักครู่ เพื่อให้ขนมปังซึมซับไข่และนมให้เต็มที่ ขนมปังที่นำมาใช้ก็นิยมเป็นแผ่นหนาแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปมาเตรียมเนยและน้ำตาลทรายแดงสำหรับทาที่กระทะตอนที่เราย่างขนมปัง ผสมเนยเค็มกับน้ำตาลทรายแดงเล็กน้อย เราจะได้รสหวานจากน้ำตาลทรายแดง และความเกรียมจากขนมปังด้วยนะคะ ซึ่งจะเพิ่มรสสัมผัสกรุบๆด้านนอกของขนมปัง ต่อไปมาตั้งกระทะเตรียมย่างได้เลยค่ะ ใส่เนยและน้ำตาลทรายแดงที่เราผสมไว้ จากนั้นก็วางขนมปังลงไป ระหว่างนี้ใช้ไฟปานกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ พอย่างจนเกรียมทั้งสองด้านก็ตักใส่จานได้เลยค่ะ สำหรับเฟรนช์โทสต์นอกจากจะเป็นมื้อเช้าแล้ว ยังสามารถเป็นอาหารระหว่างมื้อได้ด้วยค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะทานคู่กับไอศครีม สำหรับคนรักสุขภาพแล้วก็จะทานคู่กับผลไม้โยเกิร์ต หรือถ้าจะทานเป็นของคาวก็จะทานคู่กับอกไก่และแฮม เมนูทำง่ายและได้ประโยชน์แบบนี้อย่าลืมลองไปทำดูนะคะ นี่เลยค่ะพอกลับด้านความเกรียมของน้ำตาลทรายแดงก็จะสวยแบบนี้เลยค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่ทานหวานเลยก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ ทานคู่กับชาหรือกาแฟในตอนเช้า อิ่มไปยาวเลยค่ะ เฟรนช์โทสต์สำหรับคนรักสุขภาพ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง MadamJane ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ